บรรยากาศยามเย็นที่ปากคลองตลาดนะครับ ตรงนี้เราจะยืนอยู่บนสะพานเจริญรัชนะครับ อันนี้ปากคลองตลาดนะครับ ตรงนี้ครับปากคลองคูเมืองเดิมออกไปทางแม่น้ำเจ้าพระยานะครับส่วนฝามือนี่โรงเรียนราชินีนะครับ ครับ ตรงนี้เป็นสน.พระราชวัง ส่วนตรงนี้จะเป็นสถานี รถไฟฟ้า mrt สนามไชยนะครับ นะครับ อันนี้คลอง คูเมืองเดิมนะครับ เนี่ยตรงนี้จะเป็นสะพานเก่าแก่นะครับสะพาน เจริญรัช นะครับ บรรยากาศยามค่ำครับ แถวนี้สวยงามครับบรรยากาศถ่ายมาให้ชมกันครับ ตรงนี้จะวิ่งไปสนามหลวงนะครับไปออกตรงตรงโรงแรมรัตนโกสินทร์นะสะพาน ตรงสะพาน ใกล้ๆกับสนามหลวงนะครับจากตรงนี้ไปนะครับก็มีหลายหลายสะพานนะข้ามไปข้ามคลองนี้นะครับ นะครับ ฝั่งขวามือนะครับ ปากคลองตลาด ปากคลองตลาดนี้ก็จะมีหลายส่วนนะครับ มีส่วน หลายๆตลาดประกอบกันก็เป็นตลาดปากคลองนะครับตลาดส่งเสริมตลาด ยอดพิมานตลาดตรีเพชรนะครับ บรรยากาศคึกคักครับ ถ่ายบรรยากาศไม้ชมกันครับ ช่วงนี้มี เด็กนักเรียนมาลงซื้อดอกไม้กันเยอะดอกเข็มดอกอะไรพวกนี้ไปไหว้ครูกัน นะครับส่วนไปตรงนี้ก็จะออกไป แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ขวามือตรงนู้นก็จะมีเป็นท่าเรือราชินีนะครับ ฝั่งฝานะครับส่วนฝั่งซ้ายนี่ก็มีท่าอัสดางนะครับท่าเรือข้ามฟาก โรงเรียนราชินี บรรยากาศยามค่ำครับ ถ้าใครมาไม่ถูกนะครับนั่งรถไฟฟ้าเข้ามาในระบบนะครับรถไฟฟ้าของ mrt สายใต้ดินนะครับ ถ้ามาจากฝั่งทางลาดพร้าวทางทางฝั่งทาง สวนลุมอะไรมาลงที่สถานีเนี่ยก็เป็นสถานีสุดท้ายนะครับสถานีสนามไชยนะครับ แล้วก็ ลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยานะครับลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยาไปฝั่งโน้นก็จะเป็นสถานีอิสรภาพนะครับ ถ้ามาจากฝั่งธนก็จะ ลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยามาก็เป็นสถานีแรกในฝั่งพระนครนะครับสถานีสนามไชยนะครับ มาเที่ยวสะพานพุทธหรือปากคลองตลาดก็ขึ้นตรงสถานีสนามไชยนี้เดินข้ามคลองเนี่ยข้ามคลองตรงนี้ก็ เดินเข้าไป ตรงเนี้ยเลาะเข้าไปก็ปากคลองตลาดเลยครับ ทะลุไปสุดสุดไปทางนี้ก็ขวามือก็จะเป็นสะพานพุทธนะครับ ประมาณนี้นะครับถ่ายบรรยากาศมาให้ชมกัน